สวัสดีครับคุณผู้ชมอาจารย์ วันนี้ผิดพลาดเยอะเหมือนกันครับ แต่ว่ายังยังดีช่วงเสี้ยววินาทีสุดท้ายนี่ ก็ยังมีหวยแพรที่อาจารย์ว่าสงสัยว่าจะต้อง กันไว้นะที่โผล่ให้ดูตอนนั้นนะครับว่า ถ้าเราจะเอาเจ็ดมาใส่อีกตัวก็ต้องเป็นห้าสองเก้าสี่เจ็ด ห้าหกเก้าหนึ่งเจ็ดแล้วก็ห้าเก้าสี่หนึ่งเจ็ดที่อาจารย์โพสต์ไว้ให้นะครับ นี่นะ
ถ้ากันอีกหน่อยนึงก็ตามนี้ครับ
เนี่ยหวยมันเล่นยากครับคำนวณยิ่งยากเข้าไปอีกนะ
ไปแล้ว
นี่ที่อาจารย์โพสต์หวยแพรล่าสุดนะครับ ที่ทุกคนได้ ได้ดูกันไปแล้วครับวันนี้ที่โพสต์อยู่นะ ก็ดูที่เข้ามาก็ตามนี้ครับ ที่เข้านะ แต่ชุดนี้อาจารย์ไม่ได้ลงในห้อง วี ไอ พี ให้นะครับ พอมั่นใจแล้วว่าทุกท่านที่ห้อง วี ไอ พี บอกแล้วว่าให้มาเคารพธงชาติที่หน้าเสาธงด้วย นะครับ หมายถึงว่าให้มาชุมกันที่หน้าเสาธงทุกๆคลิปเพื่อนำไปเพิ่มเติมแก้ไขที่อาจารย์ตกหล่นไว้ อันนี้อาจารย์ไม่ได้มาแก้ตัวครับแต่ว่าเป็นแนวทางให้เรา เอามาใช้กันสืบต่อไปนะครับ นี่หวยแพรครับที่ผ่านมานะ ก็เข้า เฉียดฉิว ไม่ได้ภาคภูมิใจ เป็นห่วงทุกคนบางคนไม่ถูกไม่ไม่ถูกเยอะวันนี้ครับ หลังจากที่ถูกมาเยอะสองงวดซ้อนนะ จะทำทริปเปิลก็ทำไม่ได้นะไม่เข้าเลย แต่งวดหน้านี่ขอเวลา ตั้งสติแล้วก็ค่อยๆคำนวณสูตรออกมาให้ทุกคนได้คิด เลขเด่นแล้วก็เลขดับร้อยหน่วยอะไรต่างๆนี่ก็ยังเข้าอยู่หลายสูตรนะ เพราะฉะนั้นท่านที่ชอบคำนวณก็ให้ไป คำนวณย้อนหลังไปก่อนครับที่สูตรอาจารย์ใส่ไว้ให้แล้วนะ นะครับ เราจะต้อง ถูกมากกว่าผิดนะครับ ช่วยๆกันนะ ขออภัยครับท่านที่ไม่ถูกนะอาจารย์ก็ เหนื่อยทั้งวันทั้งคืนเลยครับ อยากจะช่วยทุกคนหลุดพ้นที่เคยพูดไว้ว่า ถ้าไม่สำเร็จมันก็เป็นหนี้กันอีกเดี๋ยวไม่เป็นไรครับเดี๋ยว อาจารย์จะ เค้นให้หนักขึ้นกว่าเดิม นะครับเมื่อกี้ยังนั่งหลับเลยหลังจากที่ ต่อยหนักมาหนึ่งเดือนเต็มๆนะ แล้วมันมีอีกชุดนะที่อาจารย์มาให้ดูที่ว่าสามตัวโต๊ดนะครับ อาจารย์ก็จะใส่ให้แล้วแต่ว่า ชุดนั้นมันเป็นชุด เดี๋ยวนะครับ ชุดนั้นมันเป็นชุดที่ สามตัวโต๊ดเนี่ยเออตอนล่าสุดนะครับ ที่มันมี
สอง สามสี่จัน
ที่มันมีห้ากับเจ็ดด้วยมั้ยครับห้ากับเจ็ดเนี่ย อาจารย์เอามาแต่ห้าตัวเดียวเจ็ดไม่ได้เอามา แต่เลขในนี้มันอยู่ครบนะ นะครับถ้าเราตามไปดูนะเลขในนี้อยู่ครบนะ เนี่ยมีห้ากับเจ็ดอยู่ด้วยนะตรงนี้ห้ากับเจ็ดถ้าจับหมดนี้ได้เลยแต่อาจารย์กลัวว่าเลขเยอะไปเพราะบางคนบอกว่าเยอะมาก ตามไม่ไหว อาจารย์ก็พยายามที่จะเน้นๆให้ครับเดี๋ยวสู้กันต่อไปครับนี่ชุดนี้ก็ตามนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะลงให้ดู ไม่หวงเลขครับ ไม่หวงสูตรนะ กองสลากก็ก็พยายามที่จะหนีเราไปเพราะเจ้ามือถ้าเกิดว่าหกมาเนี่ยเจ้ามือ เจ๊งกันเป็นหลายร้อยล้านพันล้านเลยนะ ห้าหกเก้าเนี่ยครับ ห้าเจ็ดเก้าห้าห้าเก้าไม้ออกห้าเก้าเจ็ดนะรอดพ้นไปเยอะเลยนะครับ เขาก็ต้องมีทางออกนะ อาจารย์ไม่ได้มาแก้ตัวครับแต่ว่ามาบอกกล่าวกัน ถึงเรื่องราวที่เราผจญกันแต่ละงวดอาจารย์เป็นทับหน้า ก็เหนื่อย นะ เป็นเหนื่อยก็อยากจะช่วยคนต่อไปครับตั้งสติดูดีๆครับ สามตัวตรงๆก็จะได้มาอยู่ในมือของท่านอีกครั้งหนึ่งนะ เที่ยวนี้มีใครถูกหวยแปรชุดนี้บ้างครับที่อาจารย์บอกว่า ถ้ายังอยากจะ เอาเจ็ดก็ใส่เจ็ดตามนี้ครับถูกสามเด้งเหมือนกันนะถ้าเกิดเหมาหมดนะชุดสุดท้ายเนี่ยนะ โอเคนะครับอาจารย์มาพูดให้ฟังแค่นี้ก่อน เดี๋ยวจะมีสูตรที่เข้าอาจารย์จะมายืนยันให้ดูอีกทีแล้วก็ตามต่อไปครับสูตรที่ดียังมีอีกเยอะครับสวัสดีครับ ไม่ต้องคิดมากนะครับ ให้อาจารย์คิดคนเดียวก็พอ ส่วนเรื่องที่เสียไปแล้วเดี๋ยวก็เอาคืนนะครับใจเย็นๆนิ่งๆไว้อาจารย์ทุ่มเท อยู่เสมอครับ